หั่นฟักทองไว้แจงบวชจ้าพี่น้อง บวช หรือว่าทำของหวานนั่นล่ะค่ะ หั่นไว้ หั่นแช่น้ำปูนใสค่ะ ได้ฟักทองมาจากยาย ยายเอามาให้ ฟักทองลูกใหญ่ใหญ่ ก็เลยหั่นไว้บวช เสี้ยวเดียวเด้นะ เสี้ยวเดียว บ่แม่นครึ่งนะ 1/3 ว่าจะลูกใหญ่หรือลูกน้อย <laughs> ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพี่น้อง ลูกใหญ่มาก หั่นไว้บ่รู้ว่าจะทำหมดบ่ กินบ่หลายคนค่ะ ก็เลยอยากบ่ทำหลาย ฟักทองมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เอ้า สาวอรบ้านนามักมักพี่น้องเฮา มักฟักทองมักกิน ชอบกินฟักทอง นึ่งแทบทุกวัน บ่รู้ว่าเป็นพันธุ์อิหยังของเพิ่นเนาะ ลูกใหญ่ขนาดนี้ โอ้ ได้หลายคัก <laughs> เบิ่งดูล่ะ เบิ่งดูล่ะ พู้นน่ะ ชามเบ้อเร่อ 1 ส่วน 3 น่ะ คิดเบิ่งเอาว่าจะลูกใหญ่บ่ นี่คือหั่นฟักทอง หั่นฟักทองไว้บวชค่ะ ไว้ทำของหวานนะคะ นี่ เยอะเลย ยังบ่ทำเด้อค่ะ จะได้ไปแช่น้ำปูนใสก่อนจั่งจะได้ทำ แช่ อันนี้ปูนค่ะ เอาแช่น้ำปูนใสกัน แช่น้ำปูนใสไว้สักพัก เฮาจั่งเอาไปแกงไปบวช แช่น้ำปูนใสก่อนค่ะ เอาปูนมาลง อันนี้เพิ่นเฮ็ด พาเฮ็ดแต่พ่อแต่แม่มาเนาะพี่น้อง ปูนใส ใส่แช่ไว้ สงสัยใส่ไว้ให้เนื้อแน่นหรือว่าจั่งใดประมาณนี้นะคะ ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ บวชฟักทองแล้วค่ะ บวชฟักทองกันละ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ใส่กะทิ ใส่หม้อใหญ่เลย ใส่กระทะใหญ่เลย บวดใส่กระทะใหญ่เลย กำลังเดือด กำลังจะสุกนะคะ ใส่หม้อใหญ่เบ้อเร่อเลย บวดฟักทองใส่กระทะ <laughs> พี่น้องเอ้ย จังจูใจ กระทะใบใหญ่เลย แซ่บหวานมันจ้า บวดฟักทองเสร็จแล้วนะคะ แซ่บหวานมัน กินได้แล้วค่ะ